สวัสดีครับมาพบกับรายการคนบ้าบอลอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับแอดมินอ้นคนบ้าบอลเช่นเคยนะครับที่จะมารายงานข่าวเกี่ยวกับโลกฟุตบอลให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับว่ามีข่าวอะไรมาอัปเดตกันบ้างนะครับวันนี้ก็อยู่ในหัวข้อแมนยูล่ะสโคเชื่อ2ทีมพรีเมียร์ลีกถึงแชมป์ แชมเปี้ยนส์ลีกชี้จุดอ่อนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับให้ความเห็นอย่างตรงไปตรงมานะครับสำหรับพอล สโคลส์ตัดชื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกจากสารบบลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนส์ลีกเหตุยังเป็นรอง 2 คู่แข่งอยู่เยอะมากนะครับพอล สโคลส์นะครับตำนานกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเชื่อว่าลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็น 2 ทีมจากพรีเมียร์ลีกที่มีโอกาสที่จะเป็นตัวเต็งคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้สโคลส์แสดงความคิดเห็นผ่านทางช่อง YouTube เว็บบี้แอนโอนิวว่าผมคิดว่าลิเวอร์พูลหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้จะคว้าแชมป์นั่นคือสิ่งที่คุณอาจไม่อยากพูดแต่พวกเขาเป็น 2 ทีมที่ดีที่สุดแล้วในถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกโอเคแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจเพิ่งแพ้ไป 2-0 จากเปแอสเชแต่พวกเขาก็จะไปถึงแชมป์ไม่ยากและดูเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วพวกเขาเข้าใกล้แชมป์ช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเราคงไม่ต้องการให้เกิดขึ้นแต่พวกเขาก็เป็นทีมระดับท็อปลิเวอร์พูลก็เป็นทีมที่เยี่ยมเช่นกันสโคกล่าวพร้อมกันนี้อดีตมิดฟิลด์หัวหอกแดงเพลิงชี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังขาดความสมดุลในแดนกลางทำให้เป็นรองแมนซิตี้และลิเวอร์พูลอย่างมากส่งผลให้คงยากที่โอเล่กุนนาร์โซลชาจะพาทีมปีศาจแดงไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ผมคิดว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่ทำได้ดีที่สุดกับบทบาทการครองบอลแน่นอนผมจะเลือกเขาเขามีทุกอย่างเขาแข็งแรงเป็นนักกีฬาเขาสามารถวิ่งไปได้ทั่วสนามและเขามีความสามารถที่ยอดเยี่ยมเขาสามารถทำหน้าที่นั้นได้แน่นอนอย่างไรก็ตามดูเหมือนโอเล่ไม่สามารถสร้างความสมดุลกับทีมได้ ไม่รู้ว่าเขาจะให้สกอตเล่นเป็นตัวกลางและคนอื่นๆอยู่รอบตัวเขามีป๊อกบาซึ่งไม่สามารถวางใจกับการเล่นเกมรับเล่นเคียงข้างเขาหรือเขาจะใช้กองกลางโฮบอล2คนกันแน่นั่นคือข้อแตกต่างระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมคิดว่าพวกเขาเล่นได้ดุดันมากกว่าและตั้งใจเล่นเกมรุกมากกว่าซิตี้ไปเล่นกับเชลซีโดยที่ใช้กองกลางตัวโฮบอลคนเดียวขณะที่ 6-7 คนเล่นเกมรุกนั่นเป็นความแตกต่างทางสภาพจิตใจสโคทิ้งท้ายนะครับก็ ออกมาให้ความคิดเห็นนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะยังไม่ถึงแชมป์นะครับไม่ว่าแชมป์ใดก็ตามนี่ก็เป็นอดีตตำนานของ The Red Devil นะครับได้พูดไว้นะครับก็ตัดออกจากการลุ้นแชมป์เรียบร้อยแล้วนะครับชี้ว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่นั้นก็เป็นคนที่สำคัญมากๆนะครับซึ่งอาจจะเกินมาเป็นในว่าโซชาอาจจะใช้สกอตต์แม็กโทมิเน่ไม่เป็นหรือเพื่อนรอบข้างของเขาไม่ว่าจะเป็นป๊อกบาหรือบรูโน่แฟร์นันด์หรือใครก็ตามที่เป็นแดนกลางอาจจะยังไม่ชัดเจนมากพอนะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับส่วนทีมที่สโคคิดว่าจะคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับและแชมป์พรีเมียร์ลีกก็น่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลนะครับซึ่งมีเกมการเล่นที่ดุดันมากกว่านะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะครับสวัสดีครับ